อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมเฮาสิมาต่อกันหมายสุดท้ายของมื้อนี้เนาะครับเนาะ ปา ท้อ บ่มีโตเซลมากินเลยครับ ตะเวนก็สิค่ำคล้อย ลับขอบฟ้าไปแล้วพุ่นนะ ผู้ เออ จากเลื่อมตาจักหน่อยท่านผู้ชมเนาะ มามามาครับ มาลุ้นกันหมายสุดท้าย โอ้บ่อนี่ก็ตึกปากกาก็ได้การได้นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ ป้าทองฟ้ามื้อนี้คือพิลึกแท้มื้อนี้พุ่นนะ งามครับมันงาม มา มาลุ้นไม้นี่ท่านผู้ชม นี่ละสิตั้งไว้นี่ละครับ อืม หมายมื้อนี้สุดท้ายหมายที่แปด ยับเข้าไปทางในลึกๆก่อนครับท่านผู้ชม มาเบิ่งไม้ทางในนี่ มาเบิ่งไม้นี่ครับ อือหือ คือบ่เฮ้ยมันหยังเครียด ว้ายเป็นตาตกใจแท้นี่ มาเบิ่งไม้นี่ครับท่านผู้ชมเอ้ย เอาสิตั้งกล้องไว้นี่แหละครับนี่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 เอา เออมา มาที่แปดนี่ สองจุดครับ โป๊ะใส่ละแม่เนาะ เออ โอ้ติดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย โอแมนติดป่าได้ครับ <laughs> ติดเอ่อสวะสวะ เอามาอีกจากไม้สองไม้บังหนู เออ ป่าโถ ไปทุกทิศทุกแคว้นทุก ฟุบ โอเคครับท่านผู้ชมเนาะ เสียเอาไว้แค่นี้แหละครับขอให้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อ ปาทุเบิ่งท้องฟ้าหนูท่านผู้ชมเอ้ย เป็นตาย่านฮะดิ เฮ้อ ปา ท้องฟ้าสีทอง พุ่นนะ คลื่นเมฆข้างนี้ก็ฟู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  พายุก็กำลังก่อตัวมาครับ อืมไปไปไป ปาโท พุ่นฟ้ามักเลื่อมอยู่ทั้งพี่ นี่หลังกุกไม้นี่ฟ้ามักเลื่อมเมื่อกี้นี่ โอ้ อืม เอาสำหรับพี่น้องป้องปายที่ ติดตามเบิ่งช่องวิถีไทยบ้านท่าแฮ่ ปานคนอ้วนนะครับเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อเอา เอาปิดท้ายรายการด้วยนี่แหละ ภาพของ ตะวันที่กำลังสิลับขอบฟ้านี่แหละครับ สวัสดีครับ